วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจังหวัดลำพูน นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด และประชาชนจิตอาสา หลายร้อยคน ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ในกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เน้นการบำรุงรักษาแหล่งน้ำ คูคลอง ไม่ให้เน่าเสีย กำจัดสิ่งปฏิกูลและวัชพืชที่กีดขวางลำน้ำแม่น้ำกวง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านในพื้นที่จังหวัดลำพูน ปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาด บริเวณโดยรอบศูนย์บริการ นักท่องเที่ยวจังหวัดลำพูน และอีกหกจุดที่สำคัญ ได้แก่ บริเวณสะพานท่าขาม ร้านเรือนแพบ้านหลวย ซอยสอง บ้านหลวย ซอยหก บ้านหลวย ซอยสิบ บ้านหลวย ซอยสิบสอง และร้านสสลคาเฟ่ เพื่อฟื้นฟูแหล่งน้ำให้สามารถไหลได้โดยสะดวก เตรียมรับมือในฤดูฝน ลดการตายของสัตว์น้ำที่เกิดจากการขาดออกซิเจน จากการปกคลุมของวัชพืช และเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามของเมืองลำพูน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี